ครับขออีกสองคำถามครับทีนี้คำถามที่เป็นที่สนใจของประชาชนมากเลยเรื่องของการเมืองนะฮะ
เออ เอออืม อืม
ก็คือเป็นเรื่องที่การการมารับหน้าที่ของท่านตรงนี้
อืม
ตอนนี้ท่านก็มีบทบาทเมื่อสองสามวันเห็นบทบาทของท่านที่โอ้โหอุทิศตนเพื่อลูกน้องเลยเพื่อที่ปกป้องลูกน้องของเรากับบทบาทของตรงนี้เป็นยังไงบ้างครับมีประชาชนเขาตอบรับแล้วก็ชื่นชมแล้วก็ฝากความหวังในเรื่องของการดูแลประชาชนกับท่านมากเลยท่านได้มีโอกาสเช็คตามกระแสตามอินเทอร์เน็ตที่เขาพูดคุยกันบ้างไหมครับ
อ่า คือเรา ไม่ได้เช็คคือเราเรางี้นะการทำงานเนี่ยมันอยู่ที่ประสบการณ์แต่อย่างผมเนี่ยผมทำงานเนี่ยผมโตมาจากไหน
ครับ ครับ ครับ
ผมมาวันนี้ผมมาจากจากตำแหน่งในท้องที่ตลอด
ครับ
นะครับมาจากรองสารวัตรในท้องที่เป็นสารวัตรท้องที่เป็นสารวัตรใหญ่ท้องที่ นะเป็นรองผู้กำกับท้องที่เป็นผู้กำกับก็ท้องที่นะครับเป็นรองผู้การกองปราบรองผู้การสืบภาค
ครับ
นะมาเป็น ผู้บังคับการก็อยู่ในจังหวัดมาเป็นผู้การหนึ่งเก้าหนึ่งทำให้ผมมองออกว่าปัญหาอาชญากรรมมันเกิดจากอะไร
อืม ครับ
นะจะเห็นว่าจากการที่ผมมาอยู่นี้ปุ๊บทำไมผมต้องสั่งเก็บปืน
ครับ
ไม่อยู่ผมสั่งเก็บหรือว่าจะเอาดังไม่ใช่แต่ผมดูสถิสถิติย้อนหลังไปอาชญากรรมที่เกิดในกรุงเทพเนี่ยช่วงสามเดือนหลังก่อนที่ผมจะมาเนี่ย
อืม ครับ
นะทุกวันต้องมีการยิงกัน
อืมฮะ
นะฮะบางคืนยิงกันที่โน่นยิงกันที่นี่แต่ไม่เป็นข่าวแต่สถิติมันมี
ครับ
นะฮะแต่พอหลังจากผมมาเก็บปืนในช่วงสองเดือนที่ผ่านมาเนี่ยผมเก็บปืนในกรุงเทพไปทั้งหมดเนี่ยประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย กว่ากระบอก
ครับ
ผมยืนยันด้วยวันนี้ตอนนี้เช้าขึ้นมาเนี่ยผมมาดูสถิติเมื่อคืนอะไรมั่งคดียิงกันเนี่ยถ้าไม่เกิด
อืมฮะ ครับ
นะถ้าไม่เกิดเห็นจริงๆเพราะนั้นผมจะทำต่อไปเพราะผมถือว่าผมเดินถูกทาง
ครับ ครับจะ ฮะ จะว่าไม่โยงทางการเมืองก็ไม่ไม่ได้มีเรื่องของการที่เขาว่าท่านเป็นตำรวจมะเขือเทศอะไรอย่างนี้บั่นทอนจิตใจหรือว่ากระทบกับการทำงานมาหรือเปล่าฮะ
ผมไม่คิดอะไรนะ
ครับ
นี่ผมพูดตรงๆเลยอย่างกรณีเนี่ยอย่างท่านทักษิณเนี่ยที่ไปตีผมว่าเอ้ยไปรูปถ่ายรูปติดยศ
ครับ
ผมไปจริงติดจริง
ครับ
นะนอกราชอาณาจักรไทย นะนอกราชอาณาจักรไทยแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง
ครับ
คนที่ผมรักเคารพเนี่ย นะฮะ ทำไมผมจะติดยศทั้งทีผมไม่ให้คนที่ผมรักเคารพ
ครับ
ถูกไหมฮะท่านทักษิณเป็นนักเรียนร้อยตำรวจผมก็เป็นนักเรียนร้อยตำรวจ ท่านเป็นนักเรียนตำรวจคนเดียวที่เป็นนายกรัฐมนตรี
ครับ
ถูกไหมฮะ
ครับ
ท่านเป็นความอะไรต้องเรียกว่าความชื่นชมเป็นวีรบุรุษของนักเรียนและตำรวจ
อืม อืม
แล้วผมเป็นรุ่นน้อง
ครับ
แล้วที่สำคัญ ตอนตั้งแต่สมัยผมเป็นผู้การหนึ่งเก้าหนึ่ง นะ
ครับ
ท่านพูดกับผมไว้ท่านพูดบอกว่าเอ้ยแจ๊ดเองจำไว้ เฮ้ยเรียกคนไข้เข้ามา
ครับ
พี่เป็นนักการเมือง นะ ปัจจุบันพี่เป็นนักการเมือง ถึงแม้พี่จะเป็นนักเรียนร้อยตำรวจเองเป็นตำรวจ แต่หัวใจมันหัวใจเดียวกันคือต้องทำเพื่อประชาชน
ฮะ ครับ
ถูกไหม
อันนี้คือการทำเพื่อประชาชน
เออต้องทำเพื่อประชาชน
ครับ
เองไปทำการบ้านแล้วกัน เองจะเป็นตำรวจยังไงที่หนึ่งเองทำให้ประชาชนรัก สองเองต้องทำให้ตำรวจรัก
ครับ
นะสองข้อเพราะนั้นท่านติดยศให้ผมวันนั้นน่ะนะฮะแล้วท่านก็เขียนเห็นไหมว่า
ฮะ
ต้องเป็นที่รักของประชาชนและตำรวจ
ครับ รวมถึงข้อความมีวันนี้เพราะพี่ให้อันนี้คือหมายท่านทักษิณทักษิณให้ไหมฮะ
ไอ้มีวันนี้เพราะพี่ให้นะโทรโทรโทรถามผมดิโทรโทรมาหาผมเบอร์โทรศัพท์เบอร์ผมเนี่ย จะมีเพลงพี่มีแต่ให้
เสียงเสียงรอสายพี่คนนี้นั่นมีแต่ให้
อ่าพี่มีแต่ให้อันนี้คืออย่างเดียวแล้วผมตั้งแต่ผมเป็นสารวัตรส่วนใหญ่ผมก็ร้องเพลงอยู่เพลงเดียวเพลงพี่มีแต่ให้เออผมก็ร้องเนี่ย
ครับ ครับ คือเพลงนี้ คือไม่ได้มีความหมายและพิเศษ
ไม่มีไม่พิเศษผมกินคนแล้วผมร้องเป็นเพลงเดียว
<laughs> ครับ
นะฮะเพราะนั้นใครจะคิดไงช่างมัน
อืม
แต่เขาคิดเองเขาคิดไม่ดีกับเราใจเขาไม่สบายเอง
ครับ
ขึ้นนอนแล้ว
ครับ
ใจเขาไม่สบายเอง
ครับ
นะเดี๋ยวมาตรงนี้ถึงแล้วตรงนี้
ฮะ
นะแต่เราเราทำใจให้สบายอย่าไปโกรธแค้นเขาใครทำอะไรทำไป
ครับ
นะฮะ
อันนี้ก็คือมองโลกใน
แล้วผมเองผมไม่โกรธแค้นใครแล้วผมก็ถือว่า ผมสบายใจของผม
อืม
ผมสบายอะไรเราสบายใจผมก็ทำแล้วมันเป็นสิ่งที่สำคัญคือ
ครับ
ผมเรียนตรงๆนะว่าทุกครั้งที่ที่ ผมติดรูปอะเพราะผมต้องเห็นทุกวัน
ครับ
เพราะผมต้องการอะไร
อืม
เป็นเครื่องเป็นเครื่องเตือนใจให้ผม ว่าว่าคำพูดที่ท่านทักษิณสอนไว้อะ
ครับ
เป็นเป็นเครื่องเตือนใจให้ผมทุกครั้งว่ามันต้องมึงต้องทำให้ประชาชนรักแล้วก็ตำรวจรัก
แต่ ครับ อืม ครับ แต่ประชาชนนี่ก็คือหมายถึงทุกคนทั่วไปทุกคนไม่ว่า
ทุกคน ไม่มีไม่มีสี
ไม่สีไม่อะไรทั้งสิ้น
ไม่มีสีผมสี
ครับเพียงแต่ว่าคำพูดที่เราคือเป็นคำยึดเหนี่ยวจิตใจของเราเป็น
เออ นี่หายใจเรา
เท่านั้นแต่ว่าการปฏิบัติงานเราก็
นะ ฮะ
ก็คือไม่ได้เลือกฝ่ายใดครับ
ไม่มีไม่มี แล้วผมผมบอกไงผมสีกากี
เรื่อง ครับ
นะฮะ
<laughs> ครับ ส่วนเรื่องคลินิกนี้เราก็จะคงดำเนินการอย่างนี้ต่อไป
ให้คอตึง ตามต่อไปให้คอตึงฮะนะนะทางต่อไป
ครับ ครับ อะไรครับวันนี้ขอบพระคุณท่านคำรณวิทย์มากครับที่เปิดโอกาสให้พูดคุยกันครับ
โอเคนะ ครับสวัสดีครับครับครับ